มาหน่วยต่อไปเลยครับเรื่องของกินตามความเชื่อซึ่งวันนี้เรานำเสนอเรื่องแกงหยวกกล้วยนะครับแกงหยวกกล้วยความเชื่อคือเรื่องของสารสัมพันธ์การผูกมิตรไมตรีนะครับที่แกงหยวกกล้วยเราจะใส่ ของวุ้นเส้นและก็เนื้อไก่ลงไปนะครับตรงนี้วันนี้เรามีส่วนผสมนะครับคือหยวกกล้วยที่หยวกที่อ่อนที่สุดนะครับมีเนื้อไก่นะครับเนื้อไก่หรือเนื้อหมูก็ได้นะครับมีวุ้นเส้นพริกแกงเหมือนเดิมนะครับพริกแกงของภาคเหนือเหมือนเดิมเดี๋ยวเรานำมาผสมกันคือมาผัดเข้ากันแล้วก็เป็นแกงนะครับมาสู่วิธีการทำเลยนะครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราจะผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะครับผัดให้หอมนะครับ ผัดให้หอมแล้วตามด้วยเนื้อไก่เลยนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ น้ำตาลทราย เกลือเล็กน้อยนะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ ถ้าแห้งนะครับเราก็จะหยอดน้ำลงไปนิดนึง นะครับ ให้เข้ากันก่อน ให้เริ่มเนื้อสัตว์รักตัวนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไปเลยนะครับ เราก็รอดูน้ำเดือดก่อนนะครับน้ำเดือดเลยเดี๋ยวเราจะใส่หยวกกล้วยลงไปนะครับตอนนี้เราต้องรอให้เนื้อสัตว์สุกก่อนนะครับผม พอเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะใส่หยวกกล้วยลงไปนะครับแต่เราก็ต้องต้มให้มันสุกก่อนนะครับแล้วถึงจะตามสุดท้ายคือวุ้นเส้นกับผักชีฝรั่งและใบมะกรูดรอให้หยวกกล้วยสุกก่อนนะครับ พอหยวกกล้วยสุกเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะครับ ต้มให้จนสุกแกงให้จนสุกเลยนะครับ สุกเรียบร้อยแล้วโรยหน้าด้วยผักชีฝรั่งแล้วก็ใบมะกรูดนะครับ เรียบร้อยแล้วครับแกงหยวกกล้วยของเราครับผม ครับอันนี้คือแกงหยวกกล้วยอาหารตามความเชื่อของคนภาคเหนือคือการทานอาหารอันนี้จะให้ชีวิตยืนยาวและมีความสุขนะครับเป็นอาหารพื้นบ้านที่หาง่ายๆนะครับอยู่ในท้องถิ่นเราหาต้นกล้วยที่อ่อนๆที่สุดแล้วมาทำแกงนะครับเราสามารถเปลี่ยนแปลงเนื้อสัตว์อะไรต่างๆได้นะครับนี่คือแกงหยวกกล้วยของทางภาคเหนือครับผม